ดูปากซีดเลยอะเห็นไหมขายดีไม่ขายดีปากซีด
เฮ้ยทำไมลูกค้า happy กับสินค้าที่เราขาย ถ้าเราขายไปต่อเนื่องอะมันก็จะทำให้เราขายของได้ยาวขึ้น
อืม
Check, check, check it out.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ episode 4 เราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปหาน้องๆนะคะ ที่แบบเป็น partner ของเดอะนานะ ว่าในเชียงใหม่เนี่ยมีกี่เจ้าแล้วก็มีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาตามกันไปนะคะ ถึงแล้วนะคะ เข้ามาค่ะพี่แวมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟพี่แวมครับเป็นตัวแทนบ้านเดอะนาครับดูแลดีมาก
สวัสดี นี่ เยี่ยมมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะออฟฟิศของพี่แวมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ครับตามมาเลยครับ
ค่ะ
ให้เหมือนแทงเรื่องให้เขากลัว ตอนนี้ลูกค้าเขาเริ่มมีความกลัวค่ะ เรื่องของโควิด
กินสมมติน้องเห็นไหมไอ้ที่วิตามินซีใส่กับนั่นใส่กับคอลลาเจนนู่นนี่นั่น
ไปเข้าเซเว่นอ่ะเราซื้ออะไรมาเราจับรีวิวให้หมดเราจะเป็นนักรีวิวเราจะเป็นนักอินฟลูเอนเซอร์หมดเลย
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ประชุมเสร็จแล้ว แต่มีต่อผ่านทางซูม
คุณเกรซสะดวกคุยไหมเอ่ยถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบบหาเวลาใหม่ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวพอ
คุยได้นะครับ
คุยได้ค่ะ พอดีจะอยู่ในรถ พอดีวันนี้เดินทางสายสัญจรนิดนึงค่ะ
แรกๆอะอย่างน้อยๆ2
ค่ะ
อาทิตย์แรกอะลินก็แนะนำให้ run เป็นพวก reach หรือ traffic หรืออะไรอย่างนี้แหละแต่ลินไม่แน่ใจว่าช่องทาง
ค่ะ ค่ะค่ะ ประชุมเสร็จแล้ว2ที่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันต่อนะ นี่ก็เป็นข้าวมื้อแรกหลังจากมาคุย วันนี้ก็คือประชุมงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปประชุมต่อก็จะไปหาน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็น partner ของเรา นี่แหละค่ะ สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังแพ็คของกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเตรียมส่งแล้วค่ะ
วันนี้ส่งไปแล้วกี่รอบคะ
ส่งตอนเช้าไปแล้วรอบนึงอันนี้รอบบ่ายค่ะ
ดูปากซีดเลยเห็นไหมขายดีไม่ขายดีปากซีดรีบเติม
ขายดีมากเลยค่ะ เพิ่งเอามาจะหมดแล้วค่ะ ดูได้จากเชลฟ์หนูจะหมดแล้ว
ปกติเราสั่งของเดือนหนึ่งกี่รอบนะ
สองรอบค่ะ
โอ้โห นี่ต้องให้มาแพ็คเองเลยอะ
ใช่ค่ะ
สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงขายของเป็นยังไงบ้างได้ดูแลลูกค้ามีเคสอะไรพิเศษพิเศษบ้างไหม
ช่วงนี้จะขายของดีเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราขายสินค้า
ค่ะ
ที่มีกิมมิคความเข้มแข็งที่แตกต่างนะคะ สินค้าลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำซึ่งบางทีอย่างเช่นเราได้รับผลกระทบจาก
อืม
ad ใช่ไหมคะเราก็จะมีวิธีการตามลูกค้าต่อเราก็จะคอยถามเขาตลอดว่าทานแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อที่เราจะรักษาฐานลูกค้าของเราไว้ช่วงแรกเต้าขายเองเต้าตอบลูกค้าเองเต้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกค้า
ค่ะ
happy กับสินค้าที่เราขายถ้าเราขายไปต่อเนื่องมันก็จะทำให้เราขายของได้ยาวขึ้น
อืมอืมอืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกดีถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้ามีความสุขสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้
อืม อ่า เข้ามาตอนนี้กี่ปีแล้วนะ
5 ปีแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากถ้าสมมุติว่าคนที่ติดตามแต้วเลยอ่ะก็จะรู้เลยว่าแต้วอ่ะตอนที่จะสมัครตัวแทนกับพี่เกดอะค่ะยังขับมอเตอร์ไซค์ต๊อกต่อยอยู่เลยมันทำให้แต้วอ่ะสร้างตัวขึ้นสร้างตัวเองขึ้นมาเริ่มมีเงินมีทองใช้เลี้ยงส่งพ่อแม่ได้ด้วยสินค้า
อืม อ่าอ่า
ของบริษัทเดอะนาเลย ทีมงานของบริษัทเขา support เราตลอด
เราเชื่อว่าพวกเราทำธุรกิจร่วมกันมันจะต้องมี business model ที่มันไปด้วยกันได้
ค่ะ
และวันนี้ก็อยู่กันมาตั้ง 5 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เติบโตมากๆ น้องแต้วน่าจะเป็นหนึ่งใน partner DNA หนึ่งที่เขามีความรักในตัวสินค้า แต่สำคัญกว่าการรักสินค้าคือเขารักในปัญหาของลูกค้ามากขึ้น
ค่ะเป็นขุนพลที่ซื่อสัตย์ค่ะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ว่าจะต่อบริษัทหรือลูกค้าค่ะ
โอ้โห ปรบมือเลยค่ะ ทุกวิกฤตมันมีโอกาสอยู่เสมอ ทุกความยากมันก็ทำให้เราเตรียมพร้อมที่เราจะทำอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างร่วมกัน หากวันนี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อมีโอกาสที่จะพักได้ แต่ก็ไม่สมควรที่จะหยุดเดินไปเลย เกดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ คน และเราก็ยังอยากจะเข้าเส้นชัยไปพร้อม ๆ กับทุก ๆ คนค่ะ